ค่ะจริง ๆ ค่ะน้ำมันนะคะ ตอนนี้สวัสดีค่ะพวกสี พามาเบิ่งมันน้ำมันขาดแถวนะคะ ตอนนี้ นะคะแป๊บนึงนะคะ นี่น้ำมันมะกอกนะคะ ตอนนี้น้ำมันพืชหมดน้ำมันมะกอก หมดอีหลี จริงๆ มาซื้อของค่ะ ซื้อของต่อนะคะวันนี้ เอาอะไรมั่ง เป็นพวกสลามีนะคะ ตอนนี้อันนี้นะคะ เราจะเอาสลามีหน่อย แล้ว อันนี้ของสเปน สองอันนะคะ ได้แล้วอันนี้ นี่ค่ะข้าวก็ได้นะคะ ข้าวก็ได้อยู่นะวันนี้นะคะ ซื้อของกันค่ะ ของแพงขึ้นนะคะช่วงนี้นะคะ Rice cake นะคะอันนี้
Ja, wir brauchen nicht so viel, weil wir wollen damit auch frühstücken.
Wiener Wurst นะคะอันนี้ เอา ก็จะเป็น Leberwurst เป็นตับค่ะ นี่จะเป็นหมูนะคะ ไก่บ้าง วันนี้กิน กึน กึนกึนกึนกินไก่ แล้วก็ตับ ตับกับกึนนะคะวันนี้ สองอัน ไก่ ไก่จะกินอะไรดีเนาะจะไปทำอะไรดีเนาะไก่เอ้ยไก่ เนี่ย ไส้กรอก ไส้กรอกเยอรมัน <laughs> ไส้กรอกเยอรมันอุ้ย ผิด <laughs> ผิดคันผิดคันเราต้องมาคันนี้ ผิดคันรถค่ะ โอเค ไปต่อโอ้ Entschuldigung <laughs> Danke schön
Ja,
อ๋อ
so Gedanken.
โอเคค่ะเมื่อกี้รถชนกันนะคะ เราก็จะมาซื้อเนื้อนะคะจะทำซุปเนาะ เนื้อ ทุกอย่างแพงขึ้นนะคะตอนนี้นะคะ อันนี้จะเป็นกระดูกค่ะเป็นกระดูกอ่อนเนาะ โอเคจ้าเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะสวัสดีจ้า